ต่อมามาดูแบบทดสอบเคมีนะครับ บทที่ ห้า พลังงานและการเปลี่ยนแปลงบทสุดท้ายนะครับ ก็พี่กิตจะเริ่มต้นที่ส่วนแรกนะครับ ข้อ หนึ่งถึงสิบ เหมือนเคยนะฮะ เรามาดูกันที่ข้อที่หนึ่ง ก็ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ เปลี่ยนแปลงทางกายภาพ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็คือ ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงทางเคมีไม่มีสารใหม่เกิดขึ้น เกิดสนิมไม่ใช่ฮะ นี่เปลี่ยนแปลงทางเคมีเพราะเกิดสนิมถูกป่ะ สนิมถือเป็นสารใหม่ เน่าเปื่อยของสิ่งมีชีวิต อันนี้เกิดสารใหม่ครับนะฮะ ลุกติดไฟของอากาศ อันนี้เกิดสารใหม่ครับ เพราะฉะนั้นตอบข้อสามครับ การลอยตัว การลอยได้ของฟองน้ำนะครับ ข้อสอง เมื่อกี้เปลี่ยนทางกายภาพไป ข้อนี้เปลี่ยนทางเคมีบ้างนะฮะ ข้อหนึ่ง น้ำแข็งลอยได้ในน้ำ อันนี้ทางกายภาพครับ นะ เงินนำไฟฟ้าได้ดีที่สุด เออ นำไฟฟ้าใช่ไหม การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีการนำไฟฟ้าด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่นะฮะ เกลือละลายได้ดีในน้ำร้อน ละลายถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ การสุกของมะละกอเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีครับ เพราะเกิดสารใหม่เกิดขึ้น ถูกไหมฮะ มะละกอดิบไม่หวาน ถูกปะที่มาทำส้มตำเนี่ยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมะละกอสุก โอ้โห สีส้มมาเลยเนี่ย อร่อยหวานเจี๊ยบนะฮะ ก็เกิดน้ำตาลขึ้น ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับ ข้อสาม การลดอุณหภูมิของการเปลี่ยนสถานะปรากฏการณ์ใดเกิดจากการลดอุณหภูมินะฮะ อย่างที่เราทราบกันการลดอุณหภูมิก็ทำให้สารนั้นเกิดการคายพลังงานออกมาได้ ถูกไหมฮะ นะ ก็คือไม่ใช่เกิดการคายพลังงาน ก็คือทำให้สารนั้นเกิดการแปรสภาพย้อนกลับนะฮะ เกิดการการการแปรสภาพย้อนกลับนะฮะ หรือว่าให้สารนั้นพูดง่ายคือคายพลังงานออกมานั่นเองนะ เมื่อกี้นี่บอกคายพลังงานไม่ใช่ ตอนนี้บอกใช่ ใช่นะฮะ นะ ระเหยไม่ใช่ฮะ ระเหยต้องเพิ่มอุณหภูมินะฮะ ละ ระเหยไม่ใช่นะฮะ ระเหิดก็ไม่ใช่นะฮะ ควบแน่นใช่ฮะ หลอมเหลวไม่ใช่ฮะ ตอบข้อสามฮะ มีอันเดียวที่จะเกิดจากการลดอุณหภูมิก็คือการควบแน่นนะครับ ในนี้นะ ข้อสี่ กระบวนการต่างๆต่อไปนี้เป็นปฏิกิริยาเคมียกเว้นข้อใดนะฮะ ข้อหนึ่ง การแยกสารประกอบชนิดหนึ่งออกเป็นธาตุสองชนิด อันนี้เปลี่ยนแปลงทางเคมีถูกต้อง ข้อสอง การแยกของผสมชนิดหนึ่งออกเป็นสารสองชนิดของผสมนะฮะ เก็บให้ก่อนนะฮะ ของผสมนะฮะ ข้อสาม การรวมสารประกอบชนิดหนึ่งกับธาตุชนิดหนึ่งเป็นสารประกอบอีกชนิดหนึ่งเกิดสารใหม่ฮะ เป็นปฏิกิริยาเคมี ข้อสี่ การรวมอะตอมของธาตุสองชนิดเข้าไปเป็นในสภาพของโมเลกุลนะฮะ รวมอะตอมของธาตุสองชนิดเข้าไปในโมไปไปไปเป็นโมเลกุลนะฮะ ลักษณะแบบนี้ตอบข้อไหนดีฮะ ที่จะมีกระบวนการ อันนี้ก็เกิดสารใหม่ถูกปะมันก็เกิดสารใหม่เกิดขึ้นนะฮะ ถ้าลักษณะแบบนี้ของผสมชนิดพี่กิตเอาข้อสองดีกว่า ของผสมชนิดหนึ่งออกเป็นสารสองชนิด อย่างเช่นการละลายอย่างเงี้ย ถูกปะนะ อย่างเช่นการละลายอย่างเงี้ย อย่างเช่นพี่กิตมีน้ำตาลกับน้ำผสมกันเป็นน้ำเชื่อมอย่างเงี้ย พี่กิตเอาไประเหยแห้ง ก็จะได้น้ำตาลออกมาอย่างเงี้ย น้ำตาลก็เป็นน้ำตาลเหมือนเดิม น้ำก็ระเหยขึ้นไปหมดละเป็นน้ำ นะก็ถือว่าเป็นสารสองชนิดแต่ว่าไม่ได้เกิดผ่านปฏิกิริยาเคมีเป็นการแยกผ่านวิธีทางกายภาพนะครับก็คือการละลายนั่นเอง นะ ข้อห้าเมื่อให้ความร้อนกับสารประกอบชนิดหนึ่งอาจมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆดังต่อไปนี้นอกจาก นะฮะเมื่อให้ความร้อนนะ นะเกิดสารใหม่เกิดขึ้นเป็นไปได้ สลายตัวให้ธาตุเป็นไปได้แก๊สเกิดขึ้นเป็นไปได้มวลเพิ่มขึ้นอยู่ดีไปจากไหนฮะผีหลอกฮะไม่มีฮะ นะไม่มีฮะมวลจะไม่อยู่ดีเพิ่มขึ้นนะครับมีแต่ที่จะลดน้อยลงเพราะว่าอาจจะเป็นแก๊สแล้วก็หายไปถูกป่ะตามกฎทรงมวลก็คือมวลก่อนและมวลหลังจะต้องเป็นไงกันต้องเท่ากันถูกไหม เพราะฉะนั้นมันควรจะ ไม่เท่านะก็น้อยลงนะฮะน้อยลงก็คืออาจจะมีบางส่วนเป็นแก๊สหลุดออกไปก็เป็นไปได้นะครับ ข้อหก ข้อใดไม่ใช่ปฏิกิริยาเคมีข้อหนึ่งกินยาลดกรดเพื่อลดความเจ็บปวดจากกระเพาะเก็บไว้ก่อนนะใช้น้ำยาล้างห้องน้ำทำความสะอาดพื้นห้องน้ำเออเก็บไว้ก่อนข้อสามการเผาแก๊สหุงต้มนะบนเตาหุงต้ม ข้อสี่การทำนาเกลือตอบข้อสี่ครับ นะเพราะการทำนาเกลือคือพี่มีพื้นที่ถูกไหมฮะเนี่ย อยากตีมือตัวเองจัง <laughs> มีพื้นที่นะเทน้ำเกลือลงไปเทน้ำทะเลลงไปให้ให้ให้แสงอาทิตย์ปล่อยเวลา ถูกไหมฮะโอ้โหวาดรูปนะให้แสงอาทิตย์ปล่อยเวลามานะก็คือเผาไป เผาไปน้ำก็ค่อยระเหยออก ถูกไหมฮะน้ำก็ค่อยระเหยออกจนกระทั่งเมื่อเวลาผ่านไปจะเหลือแค่เศษที่มีแต่เม็ดเกลือ เนี่ย นะฮะก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพคือแค่ระเหยเท่านั้นเองเปลี่ยนสถานะของน้ำออกไปข้างนอกนะฮะแต่ถ้าเกิดตัวอื่นจะเกิดสารใหม่เกิดขึ้นนะครับอย่างเช่นยาลดกรดเนี้ยคือการที่เราเจ็บในกระเพาะเพราะว่าอะไรเพราะกรดเกลือก็คือไฮโดรคลอริกในกระเพาะเนี่ยมันมีไฮโดรคลอริกถูกป่ะ นะเป็นระบบที่ใช้ช่วยสำหรับให้เอนไซม์มันทำงานได้ดีนะตัวตัวกระเพาะอาหารก็มีการหลั่งหลั่งหลั่งกรดลงไปก็คือกรดเกลือหรือกรดไฮโดรคลอริกทีนี้ถ้าเราหลั่งไปแล้วแต่ไม่ได้ใช้งานมันก็ไปกัดที่ผิวนะหรือผนังของกระเพาะเราก็รู้สึกเจ็บเพราะฉะนั้นยาลดกรดเนี่ยกินเข้าไปยาลดกรดเป็นเบสเพราะฉะนั้นเบสที่กินเข้าไปก็จะไปทำปฏิกิริยากับกรดได้เกลือ นะฮะก็จบกันไปน้ำยาล้างห้องน้ำขจัดพื้นห้องน้ำอย่างที่เรารู้กันคือกระจัดคราบหินปูนขจัดคราบของเอ่อน้ำมงน้ำมันต่างๆนะไขมงไขมันต่างๆก็ใช่เลยเป็นการขจัดโดยผ่านปฏิกิริยาเคมี นะฮะเผาแก๊ส ไอการเผาไหม้เนี่ยนะฮะแก๊สหุงต้มเนี่ยยังไงมันก็ได้เป็น ซี เอ็กซ์ เอช วาย เนี่ยมันก็โดนเผาก็จะกลายเป็น ซี โอ ทู กับน้ำอยู่แล้ว นะก็เกิดสารใหม่ขึ้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นข้อสี่ฮะที่ที่ไม่ใช่ที่สุดนะครับนะค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะฮะข้อนี้ นะครับ ข้อเจ็ดพิจารณาข้อความต่อไปนี้กอไก่สารที่มีความดันไอต่ำมีจุดเดือดต่ำกว่าสารที่มีความดันไอสูง นะฮะความดันไอเนี่ยนะฮะความดันไอหรือที่เราเรียกว่า vapor pressure มันคือค่าความสามารถในการระเหย เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เรารู้เกี่ยวข้องกับความดันไอก็คือความดันไอกับจุดเดือดจะแปรปฏิภาคผกผันกันความหมายพี่กิตบอกก็คือหมายถึงว่าถ้าความดันไอสูงจุดเดือดจะต้องต่ำถูกป่ะเพราะความดันไอสูงคืออะไร ความดันไอเปลี่ยนภาษาอังกฤษแล้วเนาะ นะฮะความดันไอ vapor pressure ถ้าความดันไอสูง นะฮะ สิ่งที่เรารู้มาแน่ๆก็คือมันจะระเหย เกิดการระเหยได้ดีนะฮะยอดเยี่ยมระเหยได้ดีแสดงว่าสารตัวนั้นมี บี พี ก็คือจุดเดือดที่ต่ำ นะเอาตารางนี้ไว้นะ เดี๋ยวได้ใช้ในข้ออื่นต่อแน่นอน นะเพราะฉะนั้นความดันไอต่ำจุดเดือดต่ำ ความดันไอน้อยกว่าต่ำกว่าความดันไอที่สารที่สูงกว่าผิด คือสารที่มีความดันไอสูงกว่าต้องมีจุดเดือดต่ำกว่าฮะ นะ ขอไข่ สารที่มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคมากจะมีความดันไอสูงกว่าสารที่มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคน้อยผิดครับ คือถ้ามัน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 มีแรงยึดเหนี่ยวเยอะๆนะถ้าแรงยึดเหนี่ยวเยอะนะความหมายคือจับกันได้ดีถูกไหมฮะจับกันได้ดีก็จะเกิดการระเหยได้เป็นไงได้ยากนะฮะระเหยได้ยากความหมายก็คือแสดงว่ามีความดันไอที่ต้องเป็นไงต้องต่ำ ต้องต่ำไม่สูงนะฮะข้อขอไข่ก็ผิดขอควายสารที่ระเหยได้ง่ายจะมีความดันไอสูงกว่าสารที่ระเหยได้ยากเอาถูกนะนี่ตามนิยามเลย นะก็ตอบข้อสี่ครับคอควายถูกอยู่ข้อเดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย เห็นไหม นะฮะนี่เรื่องราวของความดันไอนะฮะความดันไอวัดยังไงเอาบอกนิดนึงเราเอาสารมาเทของเหลวใส่ลงไปในสารไอในระบบแล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะครับนะที่ณที่อุณหภูมิคงที่เราก็ปล่อยให้ตัวนี้เกิดการระเหยไป เมื่อเกิดการระเหยสักพักหนึ่งเราจะพบว่าอัตราการระเหยนะฮะกับอัตราการควบแน่นก็คือเมื่อไออยู่เยอะๆบนเนี้ยมันก็จะควบแน่นตกลงมาเป็นเป็นของเหลวคืนถูกป่ะเมื่อความดันไอตรงนี้อ่ะโทษเมื่อ เมื่ออัตราการระเหยขึ้นกับการควบแน่นลงมาเนี่ยเท่ากันนะอัตราการระเหย เท่ากับอัตราการควบแน่น เท่ากันเราจะบอกว่าณจุดนั้น นะฮะเราจะเรียกว่า vapor pressure นะครับหรือความดันไอ นะจริงๆชื่อเต็มมันคือ equilibrium vapor pressure นะฮะก็คือความดันไอที่สมดุลนั่นเองนะครับอ่านี่ก็อธิบายเพิ่มเติมเล็กน้อย นะครับเผื่อน้องๆได้ใช้นะครับ ข้อแปดข้อใดกล่าวได้ถูกต้องข้อหนึ่งการเติมเกลือลงในน้ำแข็งจะทำให้จุดเยือกแข็งของน้ำแข็งลดต่ำลงกว่าเดิม ถูกไหมถูกฮะอันนี้สมบัติที่เราเรียกว่าสมบัติ colligative นะน้องๆจะได้เรียนตอนม สี่ นะครับอีกทีหนึ่ง เป็นบทคำนวณด้วยนะฮะ ข้อสองเมื่อน้ำบริสุทธิ์นะฮะไปต้มบนภูเขาน้ำจะเดือดอุณหภูมิสูงกว่าร้อยผิดฮะ คือน้ำจะเดือดที่อุณหภูมิต่ำกว่าถูกปะยิ่งสูงเป็นไงฮะความดันไอยิ่งต่ำถูกไหมโทษยิ่งสูงพื้นที่ที่สูงมันมีความดันบรรยากาศน้อยปกติการเดือดคือเราต้มน้ำ ถูกไหมฮะให้สารเนี่ยมันระเหยขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับแรงดันที่กดลงมาของความดันบรรยากาศ ถ้าแรงดันบรรยากาศตัวนี้นะแอร์เนี่ยมันสูงจุดเดือดก็เป็นไงจุดเดือดก็สูงด้วย ถูกไหมฮะแต่บนภูเขาเนี่ยเราพบว่าแอร์เนี่ยความดันไอของความโทษความดันบรรยากาศเนี่ยมันต่ำเพราะฉะนั้นจุดเดือดก็ต้องต่ำด้วยข้อสองก็เลยผิด ข้อสาม ความร้อนแฝงของการหลอมเหลวของน้ำมีค่าสูงกว่าความร้อนแฝงของการกลายเป็นไอไปดูเลยนะฮะค่าจริงต่างกันเยอะเลยนะไอ้นี่รู้สึกหลอมเหลวจะจะสามร้อยกว่าใช่ไหมฮะไอน้ำนี่โอ้โหหวดไป สองพัน กว่านะครับไปเปิดตารางดูนะ นะมีบทคำนวณก็ไปดูนะตรงนั้น ข้อสี่การระเหยและการระเหิดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีผิดฮะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทั้งคู่เลย นะสารตัวเดิมอยู่เลยฮะ นะเพราะฉะนั้นพี่กิตตอบข้อหนึ่งนะครับ การเติมเกลือลงในน้ำแข็งจะทำให้จุดเยือกแข็งของน้ำแข็งนั้นลดต่ำลงกว่าเดิมนะอย่างที่บอกว่านี่คือสมบัติ colligative นะครับ จุดเดือดเป็นไงฮะเออจุดเดือดก็เพิ่มขึ้นด้วยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นในการเติมสารอะไรลงไปก็แล้วแต่เนี่ยจุดเดือดปกติของน้ำคือหนึ่งร้อยอันนี้ บี พี จุดเดือด ส่วนศูนย์องศาเซลเซียสคือจุด เอฟ พี จุดเยือกแข็งถ้าเราเติมสารปุ๊บมันทำให้จุดเยือกแข็งลดต่ำลงจุดเดือดเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น นะฮะอันนี้คือกรณีสมบัติ colligative นะครับ ถ้าเป็นม.ปลายหนูจะคำนวณได้ว่าตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นไปเป็นเท่าไหร่ตรงเนี้ยลดลงมาแล้วเป็นเท่าไหร่นะครับแต่ไว้ม.ปลายค่อยเรียนนะโอเค ข้อเก้าแก๊สหุงต้มที่บรรจุในถังใช้ในบ้านเรือนมีสถานะเป็นอะไรนะฮะมีทั้งของแข็งแล้วก็แก๊สครับอยู่ด้วยกันตอบข้อสี่ครับไม่โทษมีทั้งของเหลวแล้วก็แก๊สครับอยู่ด้วยกันนะฮะตอบข้อสี่นะฮะสองและสามเลยมีหมดนะครับ เราเลยเรียกว่าแก๊สอะไรฮะแก๊สหุงต้มนี่เรียกภาษาอังกฤษว่าอะไร แอล พี จี ใช่ป่ะนะมาจากคำว่า liquid petroleum gas นะฮะ แก๊ส แอล พี จี นะครับ นะตัวเองไม่มีกลิ่นนะมีการเติมกลิ่นลงไปเพิ่มเพื่อป้องกันการรั่วนะฮะจะได้รู้นะครับว่าเฮ้ยรั่วแล้วนะฮะ ข้อสิบ พิจารณาข้อความต่อไปนี้ข้อใดกล่าวได้ถูกต้องนะฮะข้อหนึ่งความร้อนแฝงของการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นไอมีค่าสูงกว่าความร้อนแฝงของการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็งถูกต้องเลยนะฮะกาเลยไหมกาไปก่อนเลย ข้อสองขณะเปลี่ยนสถานะอุณหภูมิของสารไม่เปลี่ยนแปลงเอาถูกอีก นะมีช้อยไหมเนี่ย นะสงสัยเป็นพวกไอ้ช้อยช้อยมั้งนะฮะ นะข้อสามอุณหภูมิที่จุดเยือกแข็งและจุดหลอมเหลวของสารคืออุณหภูมิเดียวกันจุดเยือกแข็งกับจุดหลอมเหลวคือจุดเดียวกันถูกต้องฮะ ข้อสี่ในขณะที่สารมีการเปลี่ยนสถานะจะไม่มีการใช้พลังงานอุณหภูมิจึงคงที่ผิดที่คำว่าไม่มีการใช้พลังงานนี่แหละฮะนะอุณหภูมิคงที่นะถูกแต่ไอ้ไม่มีการใช้พลังงานเนี่ยผิดยังไงก็ต้องใช้ นะฮะความร้อนแฝงก็เลยยังมีอยู่เลยเพราะฉะนั้นจริงๆข้อนี้ถ้าถามว่าข้อใดกล่าวได้ถูกต้องก็ตอบว่าข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเอาสามช้อยเลยนะฮะถูกหมดทั้งสามข้อเลยนะครับโอเค นะฮะไม่น่ายากเกินไปนะโอเคครับ เนาะชุดแรกนะครับผ่านไปเรียบร้อยเดี๋ยวเราเจอกันที่ชุดต่อไปครับ